บทที่ 7 จิตใต้สำนึกคือของขวัญอันยิ่งใหญ่ของชีวิต 90% ของการเดินทางในโลกภายในของคุณเกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึก ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่คิดจะเรียนรู้ เข้าใจ และใช้ประโยชน์จากพลังนี้ ชีวิตจะเต็มไปด้วยข้อจำกัดมากมาย กระบวนการของจิตใต้สำนึกประกอบไปด้วยความสร้างสรรค์ และโฟกัสไปที่ความก้าวหน้าของชีวิตเสมอ พลังของจิตใต้สำนึกสร้างร่างกายและควบคุมการทำงานทั้งหมดในร่างกายของคุณ จิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลาเพื่อช่วยเหลือและปกป้องคุณจากอันตราย จิตใต้สำนึกของคุณเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ความรู้ และสติปัญญาอันไร้ขอบเขต ปณิธาน วิสัยทัศน์ และแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ล้วนผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก สิ่งเหล่านี้คุณไม่ต้องมัวหาเหตุผลหรือคำอธิบายว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร หรือมาจากไหน เพราะไม่ได้เกิดขึ้นจากจิตสำนึก จิตใต้สำนึกจะคุยกับคุณในรูปแบบของลางสังหรณ์ ปัญญาญาณ สัญชาตญาณ แรงกระตุ้น การข่มขู่ ความต้องการ ความร้อนรน และไอเดียปิ๊งแวบ ซึ่งทุกครั้งที่จิตใต้สำนึกคุยด้วย ก็เพื่อให้คุณลุกขึ้น เติบโต เปลี่ยนแปลง ก้าวไปข้างหน้า ก้าวข้ามขีดจำกัด ออกเดินทาง และมุ่งไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ความต้องการที่จะปกป้องและช่วยเหลือผู้อื่น มาจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ตอนเกิดแผ่นดินไหวและไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อปี 1906 ที่ซานฟรานซิสโก คนพิการและผู้ป่วยติดเตียงจำนวนมากลุกขึ้นจากเตียง และทำเรื่องน่ามหัศจรรย์ด้วยการออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยคนอื่นด้วยความกล้าหาญและอดทน ความปรารถนาอันเข้มข้นที่จะช่วยเหลือผู้อื่นก่อตัวขึ้นในจิตของพวกเขาอย่างแรงกล้า และจิตใต้สำนึกของพวกเขาก็ตอบรับทันที ศิลปิน นักร้อง นักแต่งเพลง นักพูด และนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่หลายคน จูนเข้ากับพลังของจิตใต้สำนึกของตัวเองได้ ผลคือพวกเขาค้นพบแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่สำหรับผลงานอมตะของพวกเขา ยกตัวอย่างเช่น โรเบิร์ต หลุยส์ สตีเวนสัน นักเขียนนิยายชื่อดัง ก่อนเข้านอน เขาจะป้อนคำสั่งให้จิตใต้สำนึกช่วยคิดเรื่องราวตอนต่อไปสำหรับนิยายให้เขา เขาคุ้นชินกับการขอให้จิตใต้สำนึกช่วยบอกไอเดียสำหรับนิยายสืบสวนสอบสวนลึกลับที่จะสามารถทำเงินได้ตอนที่แทบไม่เหลือเงินในบัญชีแล้ว สตีเวนสันบอกว่าปัญญาที่อยู่ลึกลงไปในจิตของเขา คอยบอกว่าเขาต้องเขียนอะไรบ้างในแต่ละตอน เหมือนเขากำลังดูนิยายรายตอนที่อัปเดตทุกคืน และคอยเขียนตามสิ่งที่เขาพูด คือข้อพิสูจน์ว่าจิตใต้สำนึกสามารถส่งผ่านสิ่งดีๆ ออกมาได้ผ่านคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่จิตสำนึกเองก็ไม่รู้ มาร์ค ทเวน นักเขียนชื่อดัง เปิดเผยความลับว่า บนเส้นทางนักเขียนของเขา เขาแทบไม่เคยทำงานเลย มุกตลกของเขา ไอเดีย เนื้อเรื่องของเขา และสำนวนการเขียนของเขาทั้งหมด มาจากการที่เขาเข้าถึงแหล่งปัญญาอันไร้ก้นบึ้งของจิตใต้สำนึก ร่างกายคือภาพสะท้อนการทำงานของจิต การที่จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกจะสามารถสื่อสารกันได้ ต้องเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทที่เกี่ยวข้อง ระบบประสาทไขสันหลังเป็นอวัยวะของจิตสำนึก ในขณะที่ระบบประสาทซิมพาเทติกเป็นอวัยวะของจิตใต้สำนึก ระบบประสาทไขสันหลังเป็นช่องทางที่คุณได้ใช้รับสารจากระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 และช่องทางที่ใช้ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย ระบบนี้มีเส้นประสาทเชื่อมกับสมองและเป็นช่องทางสำหรับการแสดงออกที่เกี่ยวข้องกับจิตสำนึกของคุณ ระบบประสาทซิมพาเทติกบางครั้งถูกเรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ มีศูนย์กลางอยู่บริเวณกึ่งกลางช่องท้องที่เรียกว่าโซลาร์เพล็กซัส และบ่อยครั้งถูกเรียกว่าสมองส่วนช่องท้อง ระบบประสาทนี้ควบคุมดูแลการทำงานสำคัญของร่างกายโดยอัตโนมัติ ทั้งสองระบบนี้อาจทำงานร่วมกันหรือทำงานแยกกันก็ได้ วิธีที่เรียบง่ายกว่านี้ในการสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างจิตและกายคือ การรู้ว่าเมื่อจิตสำนึกของคุณรับเอาไอเดียหรือความคิดบางอย่างที่ส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนในระบบประสาทไขสันหลัง อาจก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนในระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งตรงกับแนวคิดที่บอกว่าความคิดหรือไอเดียในจิตสำนึกอาจถูกถ่ายทอดไปยังจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นสื่อกลางในการสร้างและทำให้ความคิดนั้นเป็นจริงขึ้นมา ทุกความคิดที่ได้รับการยอมรับโดยจิตสำนึกของคุณว่าเป็นความจริงจะถูกส่งตรงจากสมองไปยังระบบประสาทอัตโนมัติที่โซลาร์เพล็กซัสหรือสมองของจิตใต้สำนึก ที่ซึ่งความคิดนั้นจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และเข้าสู่กระบวนการสร้างให้เกิดขึ้นจริงในโลกภายนอก มันมีสติปัญญาที่กำลังดูแลร่างกายของเราอยู่ ถ้าคุณศึกษาระบบเซลล์และโครงสร้างของอวัยวะ เช่น ดวงตา หู หัวใจ ตับ หรือกระเพาะปัสสาวะ คุณจะพบว่าทั้งหมดเป็นการรวมกลุ่มของเซลล์ที่ทำงานร่วมกัน เซลล์เหล่านั้นสามารถรับคำสั่งและทำตามคำแนะนำของจิตสำนึกได้ การศึกษาสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอย่างละเอียดช่วยให้เราเข้าใจการทำงานที่ซับซ้อนของร่างกาย เพราะแม้ว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวจะไม่มีอวัยวะ แต่มันยังสามารถแสดงให้เห็นถึงการทำงานของจิตและการตอบสนองพื้นฐานได้ หลายคนบอกว่ามันมีสติปัญญาที่จะดูแลร่างกายของคุณ หากคุณปล่อยให้มันทำงาน สิ่งนี้คือเรื่องจริง แต่ไม่ได้แปลว่าจะง่าย เพราะจิตสำนึกจะคอยขัดขวางไม่ให้สติปัญญานี้ทำงานด้วยการรับรู้จากระบบประสาททั้งห้าที่นำมาซึ่งความเชื่อผิดๆ ความกลัว และความคิดลมๆแล้งๆ เมื่อความกลัว ความเชื่อผิดๆ และความคิดเชิงบั่นทอนถูกนำไปสู่จิตใต้สำนึก ผ่านอารมณ์และความรู้สึก จิตใต้สำนึกจะไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากจะทำตามพิมพ์เขียวแห่งความกลัวที่ถูกสั่งมา ใต้สำนึกทำงานเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ส่วนรวม สัญชาตญาณลึกๆของมนุษย์ต้องการทำบางอย่างดีๆให้สังคมและส่วนรวมเพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นสัตว์สังคม จิตใต้สำนึกของคุณมีความตั้งใจเป็นของตัวเอง และจริงจังกับความตั้งใจนั้น มันทำงานตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกจะเดินเข้าหาความสงบ สุขภาพที่ดี และความก้าวหน้าเสมอ จิตใต้สำนึกมีแผนของมันที่ต้องการแสดงออกมาผ่านชีวิตของคุณตลอดเวลา ตัววุ่นวายอันดับหนึ่ง ถ้าต้องการจะคิดให้ถูกต้อง เราต้องรู้ความจริง การจะเข้าถึงความจริงได้ เราต้องมีจิตที่นิ่ง และเดินไปในทิศทางเดียว กับพลังของจิตใต้สำนึกที่ทำทุกอย่างเพื่อความก้าวหน้าของชีวิต ความคิดหรือการกระทำที่ตรงกันข้าม ไม่ว่าจะเกิดจากความไม่รู้หรือความจงใจ จะจบลงด้วยความขัดแย้งและข้อจำกัดเสมอ นักวิทยาศาสตร์บอกเราว่าร่างกายของเราสร้างตัวเองใหม่ทุกๆ 11 เดือน ดังนั้นความจริงแล้วร่างกายของคุณอายุเพียง 11 เดือนเท่านั้น และถ้าในกระบวนการสร้างคุณเติมข้อบกพร่องเข้าไปด้วย การมีความกลัว ความโกรธ ความอิจฉา และเจตนาร้าย คุณไม่สามารถโทษใครได้นอกจากตัวเอง คุณคือผลรวมของความคิดทั้งหมดของตัวเอง คุณสามารถออกห่างความคิดและภาพเชิงลบได้ วิธีที่จะกำจัดความมืดคือความสว่าง วิธีกำจัดความหนาวเย็นคือความร้อน วิธีที่จะเอาชนะความคิดไม่ดีคือการแทนที่ด้วยความคิดดีๆ ความคิดดี พูดดี ทำดี และสิ่งไม่ดีจะหายไป ทำไมถึงไม่ปกติที่จะป่วยและปกติมากๆที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยเฉลี่ยแล้วเด็กทารกทุกคนที่เกิดมาจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีการทำงานของอวัยวะทุกอย่างครบถ้วน ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆ ดังนั้นเราควรคงไว้ซึ่งความแข็งแรงสมบูรณ์นั้นเมื่อเราโตขึ้น สัญชาตญาณการปกป้องตัวเองคือสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์ ความคิด ไอเดีย และความเชื่อทั้งหมดของคุณ ควรเดินไปในทิศทางเดียวกับสัญชาตญาณนี้ที่ต้องการปกป้องคุณไปจนตลอดรอดฝั่ง ที่ผมบอกว่ามันไม่ปกติที่จะป่วย เพราะการป่วยหมายถึงคุณกำลังสวนกระแสของชีวิตและมีความคิดเชิงบั่นทอน กฎของชีวิตคือกฎของการเติบโต ทุกอย่างในธรรมชาติอยู่ภายใต้กฎนี้ และเป็นเครื่องยืนยันว่ากฎนี้มีอยู่จริง ด้วยการเติบโตอย่างเงียบๆ อย่างต่อเนื่อง ที่ใดมีการเติบโต ที่นั่นมีชีวิต ที่ใดมีชีวิต ที่นั่นมีความปรองดอง ที่ใดมีความปรองดอง ที่นั่นมีสุขภาพที่สมบูรณ์ ถ้าความคิดของคุณไปในทิศทางเดียวกันกับหลักการของจิตใต้สำนึก คุณกำลังเดินไปในทิศทางของการเติบโต แต่ถ้าความคิดของคุณไปในทิศทางตรงกันข้าม ความคิดเหล่านี้จะทำร้ายคุณ ทำให้คุณกังวล และสุดท้ายนำมาซึ่งโรคร้าย ที่ถ้ายังดื้อดึงต่อไป อาจหมายถึงความตาย ในการรักษาอาการเจ็บป่วย คุณต้องเพิ่มอัตราการไหลเวียนของพลังชีวิตที่ส่งออกมาจากจิตใต้สำนึก ซึ่งสามารถทำได้ด้วยการกำจัดความกลัว ความกังวล ความสงสัย ความอิจฉา ความเกลียดชัง และความคิดเชิงบั่นทอนทำลายทุกอย่างที่มีแนวโน้มจะทำร้ายเส้นประสาทและต่อมไร้ท่อ ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมกระบวนการกำจัดของเสียทั้งหมด เคสการรักษาเนื้องอกในกระดูกสันหลัง ในนิตยสารนอติลุส ฉบับเดือนมีนา 1917 มีบทความเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่หายจากความทรมานกับเนื้องอกในกระดูกสันหลัง คนนี้ชื่อเฟรเดริก แอนดรู และหมอเจ้าของไข้บอกเขาว่าเขาจะไม่มีวันหายจากโรคนี้ เขาเริ่มอธิษฐาน และจากคนพิการหลังค่อมที่เดินด้วยมือและเข่า เขากลับกลายเป็นคนแข็งแรง เดินหลังตรงและสมส่วนอีกครั้ง เขาสร้าง แอฟฟอร์เมชัน ของเขาเอง ที่ประกอบไปด้วยคุณสมบัติที่เขาต้องการ เขาพูดประโยคนี้ซ้ำๆ หลายต่อหลายครั้งต่อวัน ฉันสมส่วน แข็งแรงสมบูรณ์
สมส่วน แข็งแรงสมบูรณ์
ปกติ ทรงพลัง
ปกติ
เต็มไปด้วยความรัก
ทรงพลัง เต็มไปด้วยความรัก
และความสุข เขาพูดประโยคนี้ก่อนเข้านอนตอนกลางคืน และทันทีหลังตื่นนอนตอนเช้า เขาอธิษฐานให้คนอื่นด้วยการส่งความคิดเกี่ยวกับความรักและสุขภาพที่ดีออกไป ทัศนคติและวิธีการอธิษฐานของเขาช่วยให้เขาได้รับสิ่งดีๆกลับมาร้อยเท่าพันทวี ท้ายที่สุดความศรัทธาและความอดทนของเขาก็เกิดผล เมื่อความกลัว ความโกรธ ความอิจฉา และความริษยาเกิดขึ้นในจิต เขาจะรีบตอบโต้ทันที ด้วยการพูดประโยค affirmation ที่เขาคิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าจิตใต้สำนึกของเขาตอบสนองต่อสิ่งที่เขาคิดถึงบ่อยที่สุดนั่นก็คือฉันสมส่วน แข็งแรง สมบูรณ์ ปกติ ทรงพลัง เต็มไปด้วยความรัก และมีความสุข ความศรัทธาในพลังของจิตใต้สำนึกช่วยให้คุณสมบูรณ์ ชายหนุ่มคนหนึ่งเข้าฟังการบรรยายของผมในหัวข้อพลังรักษาของจิตใต้สำนึก เขามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาที่ค่อนข้างรุนแรง และหมอเจ้าของไข้บอกเขาว่าจำเป็นที่จะต้องผ่าตัด เขาบอกกับตัวเองว่าจิตใต้สำนึกของฉันสร้างดวงตาคู่นี้ขึ้น และสามารถรักษาฉันได้ ทุกคืนก่อนเข้านอนในขณะที่เขากำลังสลึมสลือ เขาจะนึกภาพจัตุแพทย์ยืนอยู่ตรงหน้าเขา และบอกเขาว่า มหัศจรรย์ ตาของคุณหายดีแล้ว เขาเห็นภาพนี้แล้วได้ยินคำพูดนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกคืน เป็นเวลา 5 นาที หลังจากทำเช่นนี้ 3 สัปดาห์ เขาไปหาจัตุแพทย์ที่เคยบอกว่าเขาต้องผ่าตัดอีกครั้ง และได้ยินหมอพูดว่า มหัศจรรย์ ตาของคุณหายดีแล้ว เขาใช้หมอเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเขา จากนั้นด้วยการทำซ้ำ ศรัทธา และความคาดหวัง ใต้สำนึกยอมรับภาพนั้นและรักษาดวงตาของเขา นี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการที่ศรัทธาในพลังรักษาของจิตใต้สำนึกทำให้คุณกลับมาสมบูรณ์ได้ ไฮไลท์ประจำบท 1. จิตใต้สำนึกของคุณสร้างร่างกายของคุณขึ้นมา และทำงานตลอดเวลา สิ่งเดียวที่ขัดขวางการทำงานของมันได้คือ ความคิดลบของคุณ 2. ก่อนเข้านอนหาอะไรให้จิตใต้สำนึกทำ หรือหาปัญหาให้จิตใต้สำนึกแก้ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ต้องการ 3. ระวังความคิดให้ดี ทุกความคิดที่จิตสำนึกยอมรับว่าเป็นความจริงจะถูกส่งไปยังสมองที่จะส่งต่อไปยังโซลาร์เพล็กซัสหรือสมองส่วนท้อง ซึ่งแปลว่าความคิดนั้นจะกลายเป็นความจริง 4. รู้ได้ว่าคุณสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ด้วยการให้พิมพ์เขียวใหม่กับจิตใต้สำนึก 5. จิตใต้สำนึกทำทุกอย่างเพื่อความก้าวหน้าของชีวิตเสมอ งานของคุณอยู่ที่จิตสำนึก ป้อนจิตสำนึกด้วยความคิดดีๆ ที่เป็นความจริง เพราะจิตใต้สำนึกมีหน้าที่รับและทำให้เกิดขึ้นจริง 6. คุณมีร่างกายใหม่ทุกๆ 11 เดือน เปลี่ยนร่างกายของคุณด้วยการเปลี่ยนแปลงความคิด 7. มันปกติมากเลยที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และมันผิดปกติที่จะป่วย 8. ความอิจฉา ความกังวล และความกลัวจะทำร้ายเส้นประสาทและต่อมไร้ท่อที่คอยควบคุมกระบวนการกำจัดของเสียทั้งทางร่างกายและทางใจ 9. สิ่งที่คุณพูดยืนยันตอนมีสติ และรู้สึกว่าเป็นจริงแล้วจะปรากฏให้เห็นในจิต ในกาย และในการใช้ชีวิตของคุณ พูดยืนยันแต่สิ่งที่ดีและเริ่มมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้แล้ว